สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey กันของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะพาทุกคนนะคะ มาจับสัตว์เลี้ยงกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็คือแบบห่างหายจากการจับสัตว์เลี้ยงเป็นนานมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่วงจับสัตว์เลี้ยงตามบ้านนะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงจะเป็นแมลงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าที่แถวบ้านเราก็จะไม่มีแบบเช่นสัตว์มีขนนะคะ ไม่มีเนาะต้องไปซื้อเอาเท่านั้นนะคะ ตอนเดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เราก็เจอน้องแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่นี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะหนีไหมนี่เดี๋ยวขอซูมแป๊บเนาะดูไหมดูไหมโอเคค่ะ ก็ซูมชัดนะคะนี่ คือน้องแบบ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เอลจับใส่ใส่กล่องเนาะนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นะคะนี่ มีหนึ่งตัวนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะ เราก็มาถ่ายให้ดูแล้วก็จะถ่ายอีกคลิปหนึ่งเป็นจับใส่กล่องนะคะสำหรับก็สำก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง my dewey นะคะ ก็จะได้เป็นกำลังก็เออก็จะได้เป็นกำลังใจจับน้องนี้เข้ากรงนะคะ วันนี้แล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะรักทุกคนนะ